ในส่วนถัดมาก็จะมีอยู่อยู่สอง สองส่วนนะครับ ก็คือส่วนของ extract solution นะครับ extract ก็คือ extract ส่วนแรกก็คือไอ้ solution ที่เราเบิ้ลมาสอง สองเขาเรียกเบิ้ลมาเป็น สอง เท่าเนี่ยก็คือส่วนแรกก็จะเป็น solution ของ displacement อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเป็น solution ของแรงภายนอก อันนี้สำหรับเรื่องของกลศาสตร์ ถ้าเป็นเรื่องของความร้อนก็ส่วนแรกก็เป็นอุณหภูมิ ส่วนส่วนหลังก็จะเป็นเอ่อ heat transfer rate เป็นวัตต์อะไรเงี้ยมันมันจะมีตัวแปรที่มันคู่ไอตัวพารามิเตอร์ที่มันมาคู่กัน แล้วระบบสมการของเราเนี่ยเล็กๆ พอเล็กๆเนี่ยเราทำเบิ้ลสองเท่าก็ไม่มีปัญหานะครับ ยกเว้นว่าคุณไปเจอระบบสมการที่มันใหญ่มากๆ โอเค วิธีแบบนี้อาจจะไม่ work นะครับ แต่ว่างานในระดับเราคงไม่ได้ไปเจองานครับอันนั้นเป็นงานของมนุษยชาตินะครับ ถ้าคุณจะเจอสมการเยอะๆ ขนาดเป็นแบบ เป็น ล้านล้านเป็นพันล้านตัวอะไรเงี้ยนะอันนั้นอันนั้นงานมนุษยชาติแล้วนะครับ ของเราเนี่ยเจอสักหลักพันหลักหมื่นพอแล้วครับนะครับ ซึ่งทำได้อย่างนี้ทำได้ไม่มีปัญหาครับ อ่าแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของ print out node solution นะครับเออ print out print out node solution นี่ก็ง่ายเลยพอ extract แล้วก็ print เลยว่าอ่ะ node นี้ displacement เท่าไหร่แรงเท่าไหร่อะไรเงี้ยมัน print ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คุณก็ไปดูนะ format มันเนี่ยก็จะต้องต้องศึกษาจดจำและนำไปใช้นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกผมก็อ่านอ่านตามฟอรัมเอา นะครับผมอ่านตามฟอรัมเอาเฮ้ยใช้แบบนี้ได้ ผมก็ลอกมาเลย ผมไม่รู้นะครับว่าพื้นฐานมันมันมันเขียนแบบอื่นได้ไหมทำไมต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ผมผมจำมาใช้นะครับจำมาใช้ถ้ามันใช้ได้ก็ก็ใช้ตามนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนิดหน่อยว่าเอ๊ะตรงนี้เราเปลี่ยนได้ตรงนั้นเราเปลี่ยนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ต้องต้องจดต้องจำต้องเรียนรู้นิดหน่อยแล้วก็แต่ไม่เคยรู้นะครับว่าไอตัวระบบจริง ๆ ว่าเอ้ยมันมีกี่แบบเขียนแบบนี้ได้แบบนั้นได้หมายความว่าอะไรไม่ไม่ได้ไปท่องแบบนั้นนะครับ อันนี้จำมาว่าทำแบบนี้ได้ก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนลงไฟล์ด้วยนะครับ อันนี้เขียนลงไฟล์ด้วยนะครับ อันนี้ไฟล์เป็น write อ่า ดับเบิลยู หนึ่ง ก็ก็จริงๆใช้ W เฉยๆก็ได้เพราะอะไร เพราะว่าเราเรา close อยู่แล้ว ตรงนี้เรา close เดี๋ยวเราก็ open ใหม่ได้เป็นอีกไฟล์หนึ่ง